รายการค้าในวันที่ 25 มกราคม 2559 นะคะ จ่ายหนี้ให้บริษัทยิมโค้ดจำกัด ตามใบวางบิล เลขที่อ้างอิง 1161 โดยจ่ายเป็นเช็ค เลขที่ 2371241 ลงวันที่ 15 มกราคม 59 นะคะ จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัท เลขที่บัญชี 094-8-12549 นะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบเจ้าหนี้และลูกหนี้นะคะ ไปคลิกที่ Workflow ค่ะ เราจะไปคลิกที่ใบเสร็จสินค้า PI นะคะ เลขเอกสารนะคะ 0001 ใบเสร็จจากเจ้าหนี้นะคะ ให้เรากดโอเคค่ะ เราจะทำการเพิ่มนะคะ ให้เรากด F3 เพิ่มค่ะ เราจะไปใส่ตรงวันที่เลยนะคะ วันที่เราจะใส่เป็นวันที่ 25 มกราคม 59 นะคะ รหัสผู้ขายนะคะ เราจะใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ ผู้ขายของเรานะคะ คือบริษัทยินโค้ดจำกัดนะคะ S-02 ให้เรา enter ลงมาตรงค้นใบวางบิลนะคะ ให้เราเปลี่ยนจาก N เป็น Y นะคะ เราจะ enter ลงมาตรงเลขที่ภายในนะคะ ให้เราใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ จะมีรายการให้เราเลือกนะคะ ในรายการนี้ก็จะมีอยู่รายการเดียวให้เรากดเลือกเลยค่ะ ยอดชำระนะคะก็คือ 62,195 บาทนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปที่หน้ารายการจ่ายนะคะ ให้เราใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ เราจะขึ้นมาเป็นบันทึกรายละเอียดเอกสาร การชำระมัดจำนะคะ ประเภทเอกสารนะคะ เรายังไม่รู้ใช่ไหมคะ ให้เราใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ ประเภทเอกสารที่เราจะเลือกนะคะคือ CW นะคะ ถอนโดยเช็คค่ะ เลขที่เช็คนะคะ 2371241 นะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นวันที่ทำเช็ค วันที่รับเช็ค แล้วก็วันที่เช็คให้เราเลยนะคะ ผู้รับของเราคือบริษัทอินโฟจำกัดนะคะ เราจะ Enter ลงมา ตรงสมุดเงินฝากนะคะ สมุดเงินฝากนะคะเลขที่ 094 ค่ะ ขีด 8 นะคะ ขีด 12549 นะคะ แล้วก็ Enter ค่ะ จะมีให้เราเลือกนะคะเราก็กดเลือกรหัสธนาคารของเช็คนะคะ คือกสิกรไทยนะคะ สาขาธนาคารคือรามคำแหงนะคะ มูลค่านะคะ 62,195 บาทนะคะ เมื่อเราทำการคีย์เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด F10 นะคะ เพื่อบันทึก ค่ะ โปรแกรมก็จะ ดึงข้อมูลนะคะ ให้มาบันทึกด้านล่างนี้นะคะ เมื่อเราทำการคีย์ข้อมูลเสร็จหมดแล้วนะคะ ให้เรากด F10 บันทึกอีกครั้งหนึ่งค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีให้เราอัตโนมัตินะคะ รายการในวันที่ 25 มกราคม 59 นะคะของบริษัท อินโคส เราจะบันทึกบัญชีนะคะ เจ้าหนี้การค้า ด้านเดบิตนะคะ 62,195 บาทนะคะ เครดิตนะคะ เช็คจ่ายรอนำเงินฝากเข้าบัญชีนะคะ 62,195 บาทนะคะ ให้เรากด F10 บันทึกอีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการพิมพ์หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการพิมพ์ก็ให้เรากด No นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการบันทึกต่อนะคะ ให้เรา Escape ออกได้เลยนะคะ ค่ะรายการที่เราเพิ่งบันทึกไปเมื่อกี้นะคะ คือวันที่ 25 มกราคม 59 นะคะ ของบริษัท Include นะคะ เราไม่ต้องการบันทึกต่อนะคะ ให้เรา Escape ออกเลยค่ะ ค่ะ รายการค้าในวันที่ 25 มกราคม 2559 นะคะ ก็บันทึกเท่านี้นะคะ